สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้ก็มาบันทึกในโหมดเล่นเก็บคะแนนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ยังอยู่ใน ซีรีส์ชุด ซีอุยอยู่ยังเลือกเดินซีอุยเหมือนเดิมนะครับ ซีอุยเดินก่อน เดี๋ยวคอยติดตามเนาะ สำหรับใครที่ติดตามชุดที่แล้วก็ ชมแนวทางไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ฝากไป ติดตามแฟนเพจทาง Facebook Kumpeemakhos ด้วยนะครับ ไม่ได้เล่น คราวนี้ไม่ได้เล่นซีอุยแล้วเขาแทรกเร็วนะครับ <laughs> เขาแทรกเร็วเลยโอ้โห มาซะเร็วเลยนะครับคนนี้ คะแนนสูงซะด้วย 1,700 นะครับเรา 1,600 กว่า เราเป็นญี่ปุ่นตัดข้างนะครับ ก็ดูไปนะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมว่าจะเดินหมากใดดีแต่ว่าหลักๆผมก็อยากเดิน ซีอุยเดินก่อนนะครับแต่ถ้าเขา แทรกมาก็อุดเป็นอีปุ้มก็เรียกว่าแปรรูปหมากเนาะ มันก็ต้องมีวิธีการเล่นเราจะฝืนเป็นซีอุยไปอย่างเดียว โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของการเดินมันก็ เป็นไปไม่ได้นะครับ โอเคทำไมเมื่อมันซีอุยไม่ได้ก็ไม่อุยเลยครับ <laughs> โอเค แทรกขึ้นไป เราเป็นยีปุ้มทรงตัดข้าง คราวนี้ขึ้นมา ถ้าจะเสมอเราก็ต้องยอมนะครับเพราะในเมื่อเขา เดินถูกทุกก้าว <coughs> เราก็ต้องยอมให้มันเสมอได้ โอเคขึ้นมาทรงนี้ ขึ้นไปครับ ต่อไป ขึ้นมา เขาต้องเข้ากินสองว่าแล้วนะครับเขาต้องเข้ากินสอง เราก็ต้องอุดสถานเดียว อุดสถานเดียว เหลือตัวเดินอยู่ตัวเดียว แทรกไป ขึ้นไป มานี่จะมาแยกกินสองขึ้นไป มีสิทธิ์โดนสามนะเนี่ยดูแววนะครับ มีสิทธิ์โดนสามนะคนนี้ดูแววดูลักษณะแล้ว มีสิทธิ์โดนสามต่อ14มา17นี่เสร็จเลยนะครับ เอาอย่างนี้แพ้เหมือนกันเพราะว่าผมจะสวิงฮอตไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อย่างนี้ก็แพ้ เรียบร้อยครับ โอเคแต่เขาก็ทำได้ดีนะถือว่าเขาทำได้ดีนะครับ หากใครสนใจที่จะไลฟ์สดด้วยก็เชิญได้นะครับที่แฟนเพจ kumpeemakhos นะครับ ทางด้าน Facebook ก็เชิญได้เนาะ อันนี้เราเดินมุมคู่นะครับ ขึ้นมา เป็นสามเหลี่ยมธรรมดาแล้ว ก็ต่อมา ขึ้นไปครับ เป็นเรือหางยาวนะครับฝั่งนู้น ขึ้นมาตรงนี้ เราจะต่อ2ไปนี่ดีกว่า ขึ้นมา ขึ้นไป มานี่ ไปครับ19 16ไหม ส่วนมากจะเล่นแต้มนี้ เอาแล้วครับส่วนมากจะเล่นแต้มนี้เสร็จแล้วเราก็แทรกกิน เสร็จแล้วเราก็แทรกกินหมายเลขนี้ เขาก็จะขยับฮอตมาหมายเลข12ตัวนี้พลาดนะครับ เพราะว่าโดน2หลัง เนี่ยครับพลาดตรงนี้แหละ พลาดตรงขยับฮอต16มา12ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นล็อกอยู่เหมือนกันนะครับ ใครที่เล่นบ่อยๆก็น่าจะเห็นแต้มนี้บ่อย โอเค ถอยมาฆ่าฮอต มานี่ครับ <coughs> ถอยมา ต่อก่อน ต่อตัวหนึ่ง แล้วก็ฆ่าฮอต มานี่ ไปนี่ครับ เรียบร้อยครับ มาละโอเคชนะไป2กระดานแรกแต่ว่ายังไม่ได้เดินซีอุย สักทีเดียวเนาะยังไม่ได้เดินซีอุย มาดูกระดานต่อไป คะแนนสูงก็เริ่มจะหมุนหายากนะครับ เจอคนเดิมครับ เจอคนเดิมเจอคนเดิม ขึ้นมา ไป ขึ้นมากระดานที่2ขึ้นไป ขึ้นมาเป็นทรงสูงเหมือนคล้ายๆจะพุ่งหัว ขึ้นมาเราก็ แทรกไป ไม่พุ่งเหมือนเดิมนะครับเขาก็ไม่พุ่งเหมือนเดิม เอาละเขาทำท่าแบบนี้ ต่อขึ้นมาเหมือนเดิม ไป ถ้าขึ้น31 26ผมมาไม่มานะครับไม่มา31 26มาเป็นทรงภูเก็ตทีนี้ ภูเก็ตภูเก็ต ไปนี่ ไปครับ ทิ่มขึ้นไป เพจคัมภีร์หมากฮอสนะครับอย่าลืมไปติดตามกัน ขึ้นไปครับ ลงมาทางนี้ร่มสะบอ <laughs> 94สะบอได้นะครับร่มได้นะ แต่ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ ไม่เอาดีกว่าครับขึ้นตัวนี้ดีกว่า เขาจะมาแย่สอง งั้นเราแย่ก่อน เราแย่ก่อนครับผม โอเค ขึ้นมาทรงนี้เราก็ ถ้าเราตวัดให้กินฟรีหนึ่ง แล้วเราไปนี่ แล้วเราไปนี่ แล้วเราก็กินม้วนกลับมา เท่ดีเหมือนกันนะ ไปนี่ครับ เดี๋ยวมาดูนะ มันจะเท่จริงไหม เท่จริงไหม <laughs> 21 17ได้ แต่ผมก็ดักทันเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ คู่แข่งยอมแพ้ เพราะว่าถึงเขาจะเดิน 21 17 ให้กิน แล้วก็เดินมา 11 ผมก็โยงฮอตมาหมายเลข3เหมือนเดิมนะครับ ไปครับ ซีอุย ไม่รู้จะได้เดินไหมเกมนี้ เอาต่อเลย <laughs> 4 เกมไม่ได้เดินซีอุยนะครับ เจอตัดข้างตัดอะไรไม่รู้เลย มั่วซั่วเลยงานนี้ ขึ้นมาเป็นกองโจรนะครับ ทีนี้ฝั่งนู้น ขึ้นมา ไป ชนแต้มก่อน ชนแต้ม มานี่ ขึ้นไปนี่เตรียมยิงสอง เตรียมยิงสอง เป็นกันไกลสวรรค์ อ้าว โดนไหม โอ้ ยังไม่โดน ยังไม่โดน ยังไม่โดนนะครับ ใจก็อยากจะเดินซีอุยนั่นแหละ แต่ว่าคู่แข่งคนนี้คนเดิมเนี่ย เขาไม่ยอมให้ผมขึ้นสูงเลย แนบมาทรงนี้ หลบไป ขึ้นมา หลบไปบีบเกม เหลือตัวเดียวที่เดินได้คือ 11 16 11 16 ก็ขึ้นไปนี่ ประกบเลย เอาละครับคู่แข่งคิดอยู่ จะเดิน14 17เอาเดินตัวนี้นะครับตกลงเดินตัวนี้ให้กินแล้วก็ แทรกกินตรงนี้ หนีครับ ตวัด โอ้นึกว่าจะตวัด18 23งั้นไปเข้าฮอตตัวที่2ตัวที่1ลงไป ตวัดแล้ว คราวนี้อะไรดีก็อย่างนี้ดีกว่าเนาะ เท่เหมือนกัน เท่อีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับ เอาละครับคู่แข่งยอมแพ้ไป นะครับหมุนเจอไหมอ้าวหมุนเจอเร็วนะครับ เจอคนใหม่ครับไม่ได้เจอคนเดิมแล้วทีนี้เจอคนใหม่แล้ว เจอคนใหม่ คู่นี้เป็นคู่ที่3นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ คู่แรก2คู่แรกคือคนคนเดียวกัน ผมไม่มีโอกาสได้เดินซีอุยเลย <laughs> แกตัดออกแกแทรกกินแก ตัดมั่วเลยนะครับ ทั้งๆที่ตั้งใจจะเดินซีอุยวันนี้ เอาละครับเป็นมาตรฐาน ตัด7ไม่เอ่ย ตัด7แล้ว เป็นดาวเหนือ ขึ้นมานี่ น่าจะเข้ารูปหัวมังกรนะ เข้ารูปหัวมังกรว่าแล้ว ปกติผมจะเดิน2มา7นะแต่คราวนี้ผมยก1มา5นะครับ ผมยก1มา5ไปครับ ขึ้นมานี่ ไปครับ ไปครับ ถ้าเดิน18 15จะโดนต่อ2 14ไป18เอาละครับคู่แข่งเวลาบีบเต็มที่เลยเหลือไม่ถึง10วินะครับ ต่อครับ เหลือกินฟรีอีกตัวหนึ่ง ลงมานี่ก็กินฟรีอีกตัวหนึ่ง ลงไป เอาเวลาจะหมดครับทีนี้ หนีไป ไล่กินฟรี ไปครับ กินฟรีเราหนึ่ง กินฟรีด้วย เราได้เปรียบจำนวนนะครับถ้าเราได้กินฟรีตัวนี้แล้ว เอาละครับคู่แข่งยอมแพ้นะครับ ไปครับผม มานี่ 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 ซีอุยนะครับโอ้โหเพิ่งได้เดินใจจะขาด <laughs> เพิ่งได้เดินนะครับงานนี้ มานี่ แบ่งไป ตัดแบ่งไป ไม่รู้จะเอาหมากไหนดี ทรงนี้มันก็เสมอได้แล้วก็ทั้งชนะได้นะครับ เดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่งนะครับขอคิดก่อนแป๊บหนึ่ง ไปครับไปธรรมดานี่แหละอ่ะ อ้าวไม่แน่อาจจะชนะได้ตัวนี้ปกติต้องยก30 25นะครับเท่าที่จำได้ ต่อไหมเอ่ยหรือว่าจะเดิน9มา13ถ้าเดิน9มา13นี่แพ้เลยนะ ฝั่งนู้นนะครับอ้าวต่อนะครับไม่เดิน9มา13งั้นเราก็ต่อไปตัวนี้ก็ได้เปรียบนะครับได้เปรียบอยู่นิดๆ ปกติต้องเดิน9 14แล้วก็11 15เพื่อรอโยน เพื่อรอโยน มันจะมีแต้มหนึ่งเป็นแต้มร่มที่สวยงามมากนะครับ ฝั่งหงายเขาชอบทำคือเดิน9มา14ให้กินฟรีๆก่อน แล้วก็เดิน11มา15นะครับ หรือบางทีอาจจะเดิน12 16ก็ได้นะครับแต่คนนี้เขาไม่เห็นแต้มนี้นะครับงั้นก็ไม่เป็นไร ไม่เห็นก็ไม่ว่า <laughs> ไม่เห็นแต้มนี้ เขาอาจจะเห็นแต่เขาไม่เอาก็ได้ ไม่แน่นะ ผู้แข่งยอมแพ้ไปนะครับ คู่ที่4นะครับคู่ที่4สวยงาม แต่ละเกมอาจจะยืดยาวนิดหนึ่งนะครับอาจจะไม่รีบเร่งรีบ <laughs> พูดผิดพูดถูก อาจจะไม่เร่งรีบมาก ขึ้นไป ตัวนี้ขึ้นมาก็น่าจะเป็นมาตรฐานสามเรียง เอาละครับลุ้นว่าจะได้เดินมุมคู่ไหม มาแล้ว ขึ้นมาเป็นมาตรฐาน ไปครับ ต่อขึ้นมา มาครับ บีบมาเต็มตัวนี้ <coughs> ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ไม่แน่อาจจะแพ้นะเกมนี้นะดูลักษณะการขึ้นหมากของผมแล้ว ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีผมเหมือนผมจะลืม จังหวะที่เดิน11 16ผมว่าผมเดิน9ไป14จะดีกว่านะครับนั่นไง ทะลุหลุดเข้าฮอตเลย ผมว่าผมแพ้แล้วงานนี้ เหมือนเดินผิดอยู่ตำแหน่งหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นจังหวะที่เดิน11มา16นั่นแหละ ไปครับแทรกกิน มาครับ เป็นคู่สุดท้ายของวิดีโอชุดนี้นะครับสำหรับคู่นี้ ผมจะเล่นวันละ4คู่นะถ้าหมุนเจอนะผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ4คู่ แต่ถ้าหมุนไม่เจอก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย ไล่กินหลังเราเลย เราไปเข้าฮอตดีกว่าเนาะ ไปนี่ครับ เดินให้กินเฉยๆเพื่อไปเข้าฮอตหรือเปล่า นานว่าแล้วเขาก็ทำคล้ายๆกับเรานะครับ ขึ้นไป เข้ากิน หนีมานี่โอ้โหต่อเลย ต่อมาทรงนี้เราออกฮอตไม่ได้ เราก็ถอยได้ตัวเดียวคือตัวนี้ อ้าวมีสิทธิ์เสมอได้นะครับนี่ มีสิทธิ์ที่จะเสมอได้ ถอยมานี่ มานี่ ถอยมานี่ก่อน เสมอครับต่อยังไงก็เสมอ ผมก็ตั้งใจมาต่อเขานั่นแหละ <laughs> แต่เขาต่อก่อนนะครับ อ้าวไม่แพ้นะครับ สรุปแล้วเราไม่แพ้นะครับเมื่อสักครู่นี้ ซีอุยทำงานได้ไหมเอ่ยจะโดนตัดหน้าตัดข้างไหม ยังไม่โดนนะครับซีอุย เอาละครับแทรกขึ้นมา ลอง ปิดนี้ปุ่มหลายทีแล้วลองเป็นตัวนี้ดูสิ26 22ไปนะครับลองเป็นตัวนี้ดู มาครับ กินเข้าไป ตั้งเป็นทรง สามเหลี่ยม ขึ้นมา เอาละครับต่อมาทางนี้ คนนี้โคตรแข็งเลยครับ มาครับ บีบจอเข้ามาแล้ว ขึ้นไป แทรกกิน อุดครับ โผล่ขึ้นมาทางนี้ เอาละครับ ยิงให้กินฟรี ได้ฟรีคิก ฟรีๆ ได้อีก อ๋อ เพื่อมาต่อสอง โอ้โห ทุ่มทุนสร้าง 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 แต่เราก็เสียเปรียบจริงๆนะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย โหดมากครับคนนี้ เขาพิจารณาดีแล้วเขาเข้ากินนะครับ เราขอเสมอก่อนก็พอเนาะ ไปต่อเข้าฮอต จังหวะนี้น่าจะมีลุ้นที่จะเสมอได้อยู่ ไปครับ ขอเสมอพอครับ คนนี้เก่งจริง ไม่สะทกสะท้านเลย <laughs> เล่นอะไรก็ไม่สะทกสะท้านเลย ขอเสมอครับ โอเค โอ้โห ชุดนี้สุดยอดแล้ว